เริ่มเกมครึ่งหลังนะครับรอสัญญาณจากกรรมการนะครับ
หนูต่อให้ ไม่หนูต่อให้พี่ก่อนเดี๋ยวก่อนหนูกินพี่เนาะ
บักเลยบักเลย
ลำโพงไม่ได้เอามา
ก็ร้องกันไปเองสิจะไปยากอะไรไม่มีลำโพงหรอกเสียงตัวเองก็มี
พร้อมลุยนะครับทาง PT Prachuap นำอยู่ 3-0 นะครับ จากครึ่งแรก
สวย
โยน จับบอลได้
เติมดิเติม
ไหลเข้ากลางมา
ไว้โอ้ยแต่วันไม่อยู่
นี่มันหลอกก้าวหลอกไอ้นั่น ไอ้หน้า
Prachuap ปากช่องขึ้นเกมมานะครับแต่ก็ออกไป คู่นี้คู่สุดท้ายของวันนะครับ ล้ำหน้านะครับ เปิดมายังไงครับ
เส้นเลยลูก
เปิดชิงมา 1-2 แล้วก็ไปถึงริมเส้นไหม ล็อกกลับออกมา หาที่เปิด เข้าในมา วางๆแล้วครับ ล็อก
ตัดสินใจไม่ถูกก็จะทำอะไร
ส่งออกซ้าย โยนเข้าในมาติดปากช่อง ก็ยังเข้าทาง PT Prachuap เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ชกบอลมาไม่ดีเข้าทาง PT ทำไง ไหลหลังออกมายังไม่มีที่ <coughs> ช่องว่างให้ยิงนะครับ ขอบอลออกมายังได้ไหมไม่ได้ครับ แล้วก็ยิงย้อยๆโอ้โห
นั่น ตัวเล็กกูลงด้วย
แล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับปากช่อง ยังครับยังกรรมการยังไม่ได้ให้สัญญาณนะครับรอผู้เล่นเปลี่ยนตัวเสร็จก่อน
ไม่รู้พี่ ไม่รู้ไปเมาอยู่แถวไหนเลย
หาตัวสับ
เมื่อกี้ในหัวถามพี่เมย์ไปไหนบอกมองเวียจาน
เปลี่ยนบอลนะครับเปลี่ยนบอล
เสียงดังกันดีนะ
อ้าวมันไส้พ่อเหรอ ว่าบอลแตก เตะกันจะแตกเลยเหรอลูก แล้วเดี๋ยวขึ้นรถไป
ปากช่อง ทำเกมขึ้นมาทางขวา โยนขึ้นมา ติดพีทีเคาะมาทางซ้าย ยัง เข้าทางที่ปากช่อง ปากช่อง มาแล้วมาแล้วครับ ยังไงครับ เอาครับไปแล้วครับ ไม่ฟาวยังได้บอลอยู่ ไหลมาเปิด ได้ครับ ไหลออกข้างแล้วก็ล้ำหน้าครับ
ตรงนั้นแหละ
ว่าพี่โดนใบแดงแน่
ปากช่อง เปิดบอลออกมา ปากช่อง ไหลเข้ากลางมาแล้วก็ฟาวล์ครับ พีทีไปเตะ ปากช่อง เปิดย้อยๆขึ้นมา เข้าหน้าประตูเลยข้ามหัวของหลังมา แล้วก็ปากช่องยังได้อยู่ ฟาวล์นะครับ เปลี่ยนตัว2ตัวนะครับพีที Prachuap เปลี่ยนตัวนะครับ วิ่งออกมาแล้ว ทำหน้าที่ จบหน้าที่ตัวเองสำหรับวันนี้แล้ว เปิดบอลมา แรงมากนะครับตอนนี้ ฝนจะตก ก่อนจบ เกมไหม ตอนนี้พีทีขึ้นมา หลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้วแล้วก็ลองยิงดูโอ้ผู้รักษาประตูปัดออกไปได้ใช้มือเดียวปัดออกไป 3-0 นะครับตัดกลับมา 4-0 ครับ 4-0 โทษทีครับนึกว่าออกก็จะไปดูที่ corner ปรากฏว่าไม่ออกแล้วก็เปิดกลับมา ยิงเข้าไปเลยครับ4-0นะครับ ลมแรงมาก ปากช่อง ติดที่พีทีแต่ว่าปากช่องยังเอาตัวรอดไม่ได้ ปากช่องทำไงครับเลาะเข้าในมา เลาะแล้วครับเลาะหลุดออกมาแต่ก็ยังติด ฟาวครับ กรรมการบอกว่าโดนข้อเท้านะครับ กรรมการมอง ได้ฟรีคิก บริเวณอันตรายนิดนึงนะครับ ยิงดีๆก็ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับทางพีที Prachuap จะป้องกันยังไงปากช่อง จะเปิดหรือจะยิงมุมนี้มันได้ทั้งสอง ยิงก็ได้เปิดก็ดีแล้วก็เปิดเข้ามา พอดีเลยครับหล่นที่เท้า ยังไงครับ รอเอาครับ เดี๋ยวก็โดนใบเหลืองนะครับ ข้อหาถ่วงเวลา ไปแล้วครับ ส่งขึ้นมาทางซ้าย โอ้โห ออกไปนะครับ พีทีได้ทุ่ม พีทีทุ่มเข้ามา จับได้ โดนเคลียร์ออกไปครับ ทุ่มเข้ามาครับพีที Prachuap ยังได้บุกกลับขึ้นมาใหม่ แล้วก็ โดนเตะสาดออกไป ได้มาครับ เปิดเข้าในมาโดนบังทางครับ โดนบังทางวิ่ง ปากช่องเตะออกมา ได้บอลอยู่ ได้ครับ เอาครับเกี่ยวได้ เปิดเข้ามาข้างในแล้วก็ลองยิงดูแล้วก็เป็นไงโอ้โห เหลืออีก15 นาทีนะครับ จะหมดเวลา พีทีได้เปิด corner เข้าไปมงเกือบได้นะครับบอลมาต่ำไปนิดนึง ปากช่อง โตขึ้นมาก็ยังติดที่พีทีขึงเกมไว้นะครับตอนนี้ ปากช่อง ทำยังไงครับ หลุมกันแล้วครับเพจสูงทันที เข้าในกรอบครับถึงมือผู้รักษาประตู เอาครับเอาบอลลงได้ บอลไหลไปโดนเขา เบียดแยกเบียดบังบอลไว้ให้ลูกออก ปากช่อง โดนพีทีมงไป ยังเข้าทางปากช่องอยู่ปากช่องมาเล่นทางริมเส้น บล็อกได้ครับทางพีที ยังไงครับผลักล็อกไปแล้วแล้วก็ลองยิงดูแล้วก็เข้าไปอีก5-0ครับเกมนี้ พีทีเปลี่ยนอีก2ตัวนะครับ กรรมการยังไม่ให้สัญญาณเปลี่ยนตัวนะครับ กรรมการให้เล่นไปก่อน แทงทะลุมา แทงทะลุเข้ามาในแล้วก็เปิดออกทางปีกโดนปากช่องเสียบออกไป
นู่นไปนู่นอย่างนั้นอ่ะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
อ๋อของพี่เหรอเนี่ย
ครับผม
อ๋อโอเคมีเงินในนี้ด้วยนะ
ครับผม
เนี่ยมีซองมีเงิน
ครับผม
หนูยิงปืนแม่นนะเว้ยบอกไว้ก่อน พี่เอาไปเก็บหน่อย เราไม่ไอ้กุญแจรถไอ้ ไม่มันไม่ใช่ตึกนี้นะตึกข้างหลัง ไอ้กุญแจห้องมันอยู่ในรถโม่ ได้ก็จอดพี่ต้องไปอจอดนี่นะเนี่ยหนูจอดหน้าตึกเนี่ยแต่เราเดินทะลุตึกนี้ไปตึกหลังมาพักตึกหลัง ใช่ ใช่จอดได้เดี๋ยวได้
เปลี่ยนตัวนะครับ
แต่พี่ต้องเอากุญแจในรถ ไอเนี่ยมัน พี่ไปเอาเลยไหม
ไม่ต้องเลย
ฟาวล์ครับ เตะสาดมา พีทีได้ โดนดึงนะครับพีทีได้ฟรีคิก มีฮึดฮัดกันนิดหน่อยกรรมการให้จับมือ ยังครับยังกรรมการให้เตะใหม่
มันร้อนด้วยกันแต่คู่ กระเป๋าดู ไหนแจกอ่ะ ขนมแจกเหรอ
อีก7 นาทีนะครับจะหมดเวลาครึ่งหลัง ปากช่องได้บอลมา เขี่ยออกไปครับ ยังไม่ออกครับ
ได้แล้วกัน กดดันเลยกดดันเลยกดดันเลย เจ กดดันหน่อยไปแล้ว แป๊บ ไป แป๊บไป
โดนเคลียร์ไป
ประมาทนี่ลูก ปาสิลูกเลยอยากรับก็ได้ เสียประตูนะลูก ไอ้เพิ่มเซนตลอด
ว่าจะเปลี่ยนโครงใหม่ อะไรนี่หายากเลยนะรุ่นเนี้ย หาไม่มีนะอะไรรุ่นเนี้ย
กรรมการเลยลูกไม่งั้นหนูไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะ แม่เปลี่ยนได้นะ
เปลี่ยนตัวครับ พีทีเปลี่ยนอีก2ตัว
รุ่นนี้ไม่มีอะไร
อะไรหายากจริง
ออกไปครับ เตะมา ฟาวครับ โดนอีกหนึ่งเหลืองของพีที เอาบอลลงสวยครับ ก็เลยขอเลาะสักนิดนึง เหลืออีก3นาที เวลาในสนามเหลืออีก3นาทีนะครับ
วางบอลไปให้ไข่แป๊บไก่กล้อง ลงไปซ้อม ไอ้ภูเลย เปลี่ยนเบอร์8
ว่าออกไปแล้วนะครับ
โอ้ จัด ไป
บอลตกมาแล้วก็ยังไงครับโอ้โหผู้รักษาประตูคว้าหนึบไปเลย เข้ามา หลอกไป2 ครั้ง ฟาวนะครับ กรรมการยังไม่ให้เปลี่ยนนะครับใจหมดเวลาแล้วด้วย
บังไว้บังไว้
ปากช่อง
เดินหน้าบอลหน่อยเจ๊ ปึ๊บ ตัดได้ทำอะไรกล้อง วาง วิ่งแล้ว
เอาครับวางให้วิ่งแล้วก็
ต่อลูกใหญ่ออก
ออก
ได้ เอามันไปยืนกลางคู่เองนะ มาโทษเอาหน่อยเอาหน่อย
นาทีสุดท้ายนะครับ ทุ่มเข้ามา โดนปากช่องบล็อก ติดที่ปากช่องปากช่องพยายามพาขึ้นมาขอสักหนึ่งประตูก็ยังดีครับปากช่องคิดยังไงแล้วลื่นล้มครับ ทีที่โอ้ยฟาวครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
โค้ชทางทีมนู้นก็ว่าครับ
สแกนสแกน สแกน สแกน
ทดเวลา3 นาทีนะครับ เท่ากับเหลือเวลาในสนามอีก4 นาที
ดูเพื่อน ตลอดวิ่ง
เปิดยขึ้นไปจะได้เพิ่ม ไหมทั้งสองทีม ออกครับ อีก3 นาทีนะครับอีก3 นาทีจะหมดเวลาปากช่องก็บุกขึ้นมา พีทีก็บล็อกแล้วก็ออกไป ตอนนี้ เจ็บนะครับ
แดงเขาวิ่งดิ
เหลืออีก2 นาที
บอลเห็นคนลง บอลเห็นคน
ผู้รักษาประตูสั่ง ปิดเสาหนึ่งเรียบร้อย โยน
รับติด โอ้เล่นไอ้แต้ม
เอาครับงานกัน นาทีสุดท้ายนะครับนาทีสุดท้ายเข้าสู่นาทีสุดท้ายแล้ว ปากช่องได้เปิดเข้ามาจะได้สักหนึ่งประตูไหม เขี่ยมาได้ ที ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วลุยแล้วลุยแล้วขออีกสักประตูหนึ่งไหม ลุยแล้ว
รีบรีบอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
หมดเวลาครับ